สวัสดีเด้อ <coughs> เอฟ ซี สู่ขู่สู่คน ผู้ติดตามลาวสามัคคี มื้อวันที่สิบสี่มื้อวานมื้อนี้วันที่สิบห้าแล้วล่ะมื้อวานนี่ เก่งพี่น้องเอ้ยลาวสามัคคีเขา ทุก ลาวเลย หาลาว ได้หกลูดพี่น้องเดินดีเนาะพี่น้องเนาะ สมบังเสี้ยน วิ่งเสี้ยนลูดทั้งหลายเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่เข้าจอบ่เข้าแตกพี่น้อง เสี้ยนหลุดเสี้ยนวิ่งเสี้ยนทุกคนนั่นละไปซุ่มมาเบิงซุ่มมา ส้มกะสิไข่แน่กันทุกคนอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อาวันนี้ก่อนจะมาเบิงวันที่สิบห้ากับเบิงวันที่สิบสี่ของหมู่บ้านที่ผ่านมาก่อน ของหมู่บ้านที่ผ่านมา <coughs> ลาวสามัคคีวันที่สิบสี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จับคู่ของหมู่บ้านที่ผ่านมานะพี่น้องเนาะ มีเขาอยู่ไสหลุดอยู่ไสว่าหลุดพี่น้องวันนี้เขาหมดมือวันที่สิบสี่หมู่บ้าน จับคู่สี่ห้า <coughs> หกสองสามสี่วิ่งสี่ห้ากลุ่มเล่นสี่ห้าลงสามสี่ เข้าสามกับห้านะพี่น้องเป็นสามห้า ถ้ามันจับสามสี่ก็สิเต็มเต็มเป็นตัวจอเนาะพี่น้องเนาะ เป็นสามห้า ลาวอาเซียนสามสี่สามเก้า สองสามวิ่งสามสี่กลุ่มเล่นสามสี่ล่องสองสาม ก็ได้สามหาอีกพี่น้องเขาสามได้สามหาอีกสามหาต่อกันมาเลยเด้อ อันนี้ก็มา ลาว วี ไอ พี จับคู่สามสี่ <coughs> สี่หก หนึ่งสองวิ่งสามสี่กลมเด่นสามสี่ร่อง หนึ่งสองก็ได้สามพี่น้อง ได้แปดสาม ลาวสามัคคี วี ไอ พี เจ็ดห้า หกเจ็ด เจ็ดแปดเอ้ยแปดเจ็ดวิ่งเจ็ดห้ากลมเด่นเจ็ดห้าร่อง แปดเจ็ด เขาหลุดหาพี่น้องได้ศูนย์ห้า แล้ว วี ไอ พี ศูนย์สาม เก้าแปด แปดเจ็ด วิ่งศูนย์สามกลุ่มเด่น ศูนย์สามล่องแปดเจ็ดเขาทั้งศูนย์ทั้งสามพี่น้อง ได้ศูนย์ศูนย์ สามสอง เป็นเบิ้ลก็ เป็นเบิ้ลก็รวยได้เนาะพี่น้องเนาะเบิ้ลก็ยังรวยยังไปได้อยู่ เบิ้ลก็ยังพัน บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเบิ้ลก็ยัง ยังได้ ทรัพย์สินอยู่ พี่น้องก็ยังไปได้อยู่ อ่าเราสามัคคีพี่น้องวันที่สิบห้ามื้อนี้ ของวันที่สิบห้า เราสามัคคี จับคู่ ไปปล่อยตะเสาในจังน้อยมีธุระทั้งแล้วตะเสาพี่น้องลังมือกะ แล้วแต่การเวลาดอกเนาะ จับคู่ สองเจ็ด หกเจ็ด หนึ่งห้าแต่พี่น้องอย่าลืมเปิดเบิ่งก็แล้วกันกันสิบ่เห็น มื้อนี้ปล่อยตาเช้าอยู่มื้อนี้หนึ่งห้า วิ่ง ทุกเที่ยวมันสิเป็นบ่ายเป็นเที่ยงไปพุ่น มื้อนี้ตาเช้ามืดเลยพี่น้องวิ่ง สองเจ็ด สองเจ็ดสามตัว ห้าสองเจ็ด ห้าสองเจ็ด สองหนึ่งห้า สองหนึ่งห้าห้าสองเจ็ด วิ่งสองเจ็ด กลมสองเจ็ด ล่องหนึ่งห้า ลาวอาเซียน อาเซียน จับคู่ เก้าสาม แปดสี่ นี่ยังคือยืดข้อของนุ่งของนุ่ง แปดสี่หนึ่งเจ็ด วิ่ง วิ่ง เก้าสาม วิ่งเก้าสาม <coughs> สามตัว เจ็ดเก้าสาม เก้าสาม เจ็ดเก้าสามแล้วก็ เก้าหนึ่งเจ็ด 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 เจ็ดเก้าสาม เก้าสามวิ่ง หนึ่งเจ็ด <coughs> ล่องกลมเก้าสาม ว้าว ลาว วี ไอ พี ที่ สามจับคู่สามเก้า สามเก้า เก้าสอง เก้าสอง สามสี่ สามสี่วิ่ง วิ่ง สามเก้า สามเก้าวิ่ง สามตัว สี่สามเก้า สี่สามเก้า เก้าสามสี่ เก้าสามสี่ สี่สามเก้า สามเก้าวิ่ง กลมเด่นสามเก้า ล่องสามสี่ <coughs> ลาวสามัคคี สา มัค คี วี ไอ พี จับคู่ สามัคคี วี ไอ พี จับคู่สี่ห้า สี่ห้า ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสอง วิ่ง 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 ตัวใดเราวิ่งพี่น้องก็หลงข้าวสี่ห้าโอ้ยเนาะ สี่ห้าวิ่ง สามตัว สองสี่ห้า สี่ห้าสองสี่ห้า หก สองสี่ห้าห้าหนึ่งสอง ห้าหนึ่งสองสองสี่ห้า วิ่งสี่ห้า กลมเด่นสี่ห้า ร่องหนึ่งสอง ลาวสตาร์ สตาร์ วี ไอ พี จับคู่ หนึ่งหก หนึ่งหกห้าหนึ่ง หนึ่งสอง สอง วิ่ง วิ่ง หนึ่งหก สามตัว สองหนึ่งหก หก หกหนึ่งสอง หกหนึ่งสองสองหนึ่งหกวิ่งหนึ่งหก กลมเด่นหนึ่งหก ล่องหนึ่งสอง ผู้คน ตาขุน พารวย พารวย <coughs> แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อวันนี้ผู้ใดเข้ามาแล้ว เอาไปลุ้นโชคกันพี่น้อง ลาวสามัคคี เข้า หารอบเลยเด้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้หกลูดหารอบ วันที่สิบสี่ ที่ผ่านมา เอามื้อนี้ของวันที่สิบห้าพี่น้อง ลาวสามัคคีวันที่สิบห้า มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจับคู่ สองเจ็ดหก หกเจ็ดหนึ่งห้าวิ่งสองเจ็ดกลมเด่นสองเจ็ด ล่องหนึ่งห้า สามตัวก็ห้าสองเจ็ดสองหนึ่งห้า แล้วอาเซียนเก้าสาม แปดสี่หนึ่งเจ็ด วิ่งเก้าสามกลมเด่นเก้าสามล่องหนึ่งเจ็ด สามตัว เจ็ดเก้าสาม เก้าหนึ่งเจ็ด ลาว วี ไอ พี สามเก้าเก้าสองสามสี่ วิ่งเก้าสามกลมเด่นเก้าสามล่องสามสี่ สามตัวสี่สามเก้าเก้าสามสี่ ลาวสามัคคี วี ไอ พี สี่ห้าศูนย์หนึ่ง หนึ่งสองวิ่งสี่ห้ากลมเด่นสี่ห้าล่องหนึ่งสอง สามตัว สองสี่ห้าห้าหนึ่งสอง ลาวสตาร์ วี ไอ พี หนึ่งหกห้าหนึ่ง หนึ่งสองวิ่งหนึ่งหกกลมเด่นหนึ่งหกล่องหนึ่งสองสามตัว สองหนึ่งหกหกหนึ่งสองเอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ผู้เข้ามารุ่นเข้ามาใหม่ก็กดกระดิ่งติดตามไว้ ก็อย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้ปูแน่เด้อกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปูนะให้พี่น้องผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ให้ร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคนเด้ออยู่สุขสบายครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข บ่มีโรคมีภัยในครอบครัวอยู่สุขสบายกันหมดทุกผู้ทุกคนเงินทองไหลมาเทมาอย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อพอกันไม่สุดต่อไปพี่น้อง คือของมืออื่น สุดต่อไป สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี